เลิศเจริญโอ้เป็นจังไดเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้ ยหมู่บ้านคือคักคือแหน่แต่ปัวมีคนถามหาอยู่เด้อปัว
คือสิมันมันๆอยู่เนาะ
โอ
ฮะ
โอ้
้อ่าสองหาพี่น้อง
อ่าแนวทางเล่าเฉพาะกิจหมู่บ้านนี่มาเอง
เล่าเฉพาะกิจ เข้ามาตลอดเนาะปูวงกลมให้พร้อมสองหา
อืม สองหาสองสาม
อ่า
อ่าสองห้าสองสามเข้าเต็มเต็มๆบริกรับ พ่อเม็ดพี่น้องเอ้ยแนวทางเล่าวครับผมเนาะ
ได้บอกได้บอกเลขได้บอกเลขหลุดวิ่งบ่เมื่อวานนี่ฮะ
รูดรูดห้าเด้อปัว
อืม อ่า วิ่งห้า
ฮะ
รูดห้าวิ่งห้า
เออหลุดหามันก็ได้ทั้งทั้งหลังทั้งบนเนาะ
และที่สำคัญปู่บอก แม่นละปู่ก็บอกว่าให้ให้ร่องสอง
ได้ทั้งหลังทั้งบนเลย
ทั้งร่องพร้อมนี่ปูร่องสองมันออกสองห้าด้วยไงปู่
เออ
อ่า
อืม
ป้าดโถ
ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
เอา
แม่นแม่น
แอดมินก็เลยหยอดน้ำปูอยู่ได้หมู่บ้านนี่
เออ
อ้าวก็ว่า ผู้เริ่มเริ่มเฮ็ดก็บ่แม่นว่านั่นเนาะบ่แม่นว่าหมู่ว่าเว้าเรียงตาม
ค่ะปู
ที่มันเป็นจริงเนาะ
ครับผม
เริ่มเฮ็ดหางวดแตกสามงวดแล้วได้หมาย
โอ้
สองงวดที่บ่แตกกันได้สองงวดที่บ่แตกก็ได้เลขวิ่งนั่นน่ะเข้าทุกเลขวิ่งก็เข้าทุกงวดสองงวดที่บ่แตกก็ได้
ครับผม
หางวดแตกสองงวดเลยบ่ปู
สามแตกสาม
โอ้แตกสาม
แตกสามเพิ่งทำลงให้ห้างวด
แมน แมน
เข้าไปสามงวด
เพิ่งลงหางวด แตกสามงวดนี่
อืมมือมือว่านนี่
งวดแรก
ครับผม
โอ้
งวดแรกที่เว่างวดแรกให้ฟังเด้องวด
ครับ
ค่ะ
แรกปล่อยไปงวดแรกศูนย์เจ็ดจำได้นะสามศูนย์
ครับผม
เจ็ดแปด
ครับ
อืม
เก้าศูนย์
ครับผม
ออกจากไหนออกก็ได้ของจักว่า
ครับ
ออกเจ็ดแปดเจ็ดออกเจ็ดแปดละออกเจ็ดแปดล่าง ออกแปดศูนย์สามบนแตกทั้งบนทั้งสามตัวสอง
อืม อ่า อุ
โ
้
ตัว
อ้ย
ยนะปู
แต่แค่สามตัว
งวดแรกเลย
ข้างล่างพร้อม
งวดแรก
งวดแรกครับผม
บอกว่าอ่างวดแรกบอกบอกวิ่ง วิ่งศูนย์หลุดแปด <laughs> ถึงทั้งบนทั้งล่างอีกนะ
โอ
วิ่งศูนย์หลุดแปด้นะ
ครับครับ
คือเขาเจ้าเขาเจ้าก็ถือคนตอนนั้นบ่ท่านได้ปล่อยอันบ่ท่านได้ปล่อยยูทูบได้มาให้
เออ ครับ ครับผม
ปล่อยอันเขาเจ้าตัวมาขอไหม
โอ
โอ้
เริ่มแรกไหม้
เพิ่นก็อยากมีโชคเนาะปู
บ่ท่านสิปล่อย บ่ท่านสิปล่อยสองสามวันนี้ดิ
โอ้กะเข้าเลย
เอาให้เลยให้ยูทูบเขาเลยปล่อยให้ยูทูบไป
อืม โอ
ตะกี้บ่ท่านปล่อยดอกมันตั้งแต่อันซุ่มเขาเจ้าทั้งกรุงเทพโทรมา
้ ครับผม
ค่ะ
บอกเขาเจ้าไปกรุงเทพขอนแก่นเขาเจ้าจักเบอร์โทรเขาเจ้าเลยโทรมา
ครับ
ก็บอกว่าอย่าให้ผู้ใดไปอีกเด้อเบอร์โทรขี้คร้านรับซั่นนะว่า
<laughs>
เขาเจ้าก็เอาแต่เขาเจ้านั่นล่ะ
อ่า อ่า
บ่ให้ผู้ใดดอกผู้ว่าซั่น
เออ ครับผม
ว่าจังไหนสิเอาอีกบ่
โอ้ อยากได้ต้องวดแล้วปุ้ย
เออมือว่านนี่ทั้งวิ่งวิ่ง
เออต้อง
อ่า
ห้าลองสองลูดห้า
เตรียมตัวไป
เข้าเต็มเต็มบ่ได้กลับพ่อเม็ดพี่น้องแนวทางเล่าเนาะ
เนี่ยว่าได้กลับเลย ปูจับคู่ให้สองหากับสองสามเท่านั้น
เออ ครับผม
ล่างพร้อมมันมาล่างสวยงามมาก
เข้าเข้าเต็มเต็ม
เตรียม เพียงเพียงเหยียบมันได้ไฟแดงนะครับมันใจไงน่ะ
โอ้บ่แน่ครับผมเนาะโอ
ขัน้ใจง่ายได้ไฟแดง
แม่นแม่นปูคันแม่นใจใหญ่ได้แท้ป้ายแดงอ่า
เออ
เอาเอารอด
แม่น
เอาไหมเอาไหมเอาไปเรื่อยๆเอาทุกงวดมันบ่เป็นหยังนั่นเดี๋ยวก็ได้เองไฟแดง
ไปแล้ว
อืมเพราะว่าเลขหน่อยชุดพร้อม
อืม ปกติเจ็บก็บ่ได้ได้ลงทุนจักเทื่อได้ปู
เพราะว่าแกเออ
เห็นปูท่อมากก็เลยเอาเอาน้ำปูจักหน่อยกันอ่า
อ่า
อ่าปูซาให้ทางช่องเนาะ
เออ
เออ
อืมเอามาเอาเอาสมมติมา
ครับผม
ค่ะค่ะ
อ่า
อ่า
แนวทางลาวคือมืออื่นบ่มาเอง
ครับผมวันวันศุกร์ครับ
เป็นวันศุกร์เนาะปูเนาะ
วันศุกร์ต้องมืออื่นมืออื่นของวัน
ค่ะปู
อ่า
ศุกร์ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดนะปู
ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด
มืออื่นออกยี่สิบเจ็ด
เล่าวครับผมเนาะวันพุธวันหันที่ผ่านมาสองหาเขาเต็มๆบ่ได้กลับพ่อเม็ดพี่น้องปูเพิ่นให้มา
อืม แอดมินแอดมินเจี๊ยบก็เอาแต่
เนาะ
เอา
สองหากับ
อ่าอ่า
อ่า
กับสองสามนะปู
เอาแขนขนาดอืมเสียอย่าง
แขนขนาด
เอาเลขเอาเลข
เดียวบ่ได้ป้ายแดง
บ่ได้ป้ายแดง
ตั้งหลักได้วันนี้เด้อ
เอา
ครับปู
ฟังไปนำกันพี่น้อง
เลขเลขตั้งหลักเด้อเลขให้ขันผู้จับให้แล้วขันบ่มักก็จับ เอาช่วงนี้ไปจับใช้กันเอา
ครับผม
เอาขันบอก FC จับใช้กันให้จะเอาไปจับเอานะครับ
ครับปูเลขหลัก
ผู้จับให้บ่มักกันนะเอา
โอ้ จ้า
เลขตั้งหลักศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
หก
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 เจ็ด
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 แปด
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 จับคู่
จับคู่อืม
จับคู่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ด ศูนย์แปด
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 เจ็ดแปด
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 สามหก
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 มีสมีสำนันเอาเอาตัวเอาตัวเน้นมาตัวเด่น
เน้นตัวเด่น
ตัวเด่นศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนี่ละสำคัญ
นักให้นักไปทั้งบนเด้อ
ศูนย์เจ็ดหนักบนพี่น้อง
อืม
นักทั้งบนนักทั้งบน
ครับผม
ลางลางเอาเบาๆก็ได้ FC
โอ้ลางลาง
อืม
แล้วก็ตัวเน้นอ่ะก็ต้องเอาลางน้ำเนาะ
เบาๆ ครับผม
เบาๆไว้ก็ได้ แต่ว่านักไปทั้งบนศูนย์เจ็ด
โอ้ปูปูเน้นบนเนาะพี่น้อง
อืม
เห็นบนนั่นละบานี้ก็สามหก
อ่าสามหก
นักมาทางล่าง
โอ้สามหกหนักล่าง
อืมนักล่าง
อ่า
มีแต่มีแต่นี่แล้วเอา เอาเลขวิ่งเนาะวันนี้เนาะเลขวิ่งเนาะ
ครับผม
เลขวิ่งกะบนลูดศูนย์
บนลูดศูนย์
ศูนย์ล่องเจ็ด
ลองเจ็ด
ลางโลดศูนย์ร่องสามศูนย์คุ้มบนรางไว้เลย
โอ้ศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
อ่าลางหลุดศูนย์ร่องสามบนหลุดศูนย์ร่องเจ็ดตัวร่องซื่อๆดอกอยากอยากวิ่งก็วิ่งว่าอยากวิ่งก็เอาตัวศูนย์นั่นตัวเดียวทั้งล่างทั้งบนหลุด
รูด อืม
อืม
แต่ว่าเอาตัวตัวร่องเขา
อืม ครับผม
บ้านนี่สามตัวสามตัวเด้อหกประตูเด้อมัน เขาเกี่ยวนิมิตอยู่เมื่อเช้านี่เฮ็ดแล้วบ่ได้คิดน้ำมันดอกมันน้ำมันเกี่ยว
โอ้สามตัว
ให้เอาสามตัว
โอ้ครับผม
แปดสามตัวแปดศูนย์เจ็ด
ครับ แปดศูนย์เจ็ดพี่น้อง
อ่าให้เล่นให้หมุนหกประตูไปเลยเด้อ
โอ้ครับผมให้พี่
เน้นในตัวเก่งตัวเก่งเอาสุดเดียวแต่ว่าให้ให้ FC เต็งต้นรถก็ได้
ครับผม
หรือเล่นหกประตูก็ได้
อ่า
ตัวเก่งถึงนี่ปูนี่
อ่า ตัวเก่ง
ตัวเก่งสามตัวนั่น
ตัวท็อป
โอ้
ตัวท็อปเลยพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเพิ่นเน้นบนศูนย์เจ็ดโอ
อ่า
อ่า
ให้หมุนหกประตูเลยก็ได้หรือเต็งต้นเลยก็ได้
้
โอ้
แล้วแต่
ครับผม
ตัดให้ตัวเดียวนี่ละมันก็หมุนหมุนหกประตูเอา
เอาครับผม
เต็งต้นเอาแล้วก็มีซ้ำนี่ละบ่หลายดอกเลขเลขล่ามันเฮ็ดบ่ละมันเฮ็ดบ่ยากคือเลขใต้บ่ปวดหัว
อืม
อื ม
มีซ้ำนี่ละ
ครับผม
บอก FC เอาจัดหนักๆเลยให้มันแห้งๆปังๆกันหมดทุกกูทุกคนเด้อ
อืม
เจี๊ยบเจี๊ยบเอาป้ายแดงได้เดี๋ยวนี้เด้อสามตัวเด้อ
จ้า ค่ะปูโอ้
โอ้ป้ายแดงเลยพี่น้อง
เอาไอ้เจี๊ยบป้ายแดงมาหาปูเด้อเล็ดๆมาเลย
เออ โอ้สาธุสาธุค่ะปู
เออ
มัน มันมันใจแม่นางเจ็บมันจังไดล่ะมันหางวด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 ก็เริ่มเขาไปตีก็คือที่ได้เข้มขัดรถแต่นี่คือว่า
โอ้ เออ
แต่เจ็บก็ยังบ่ทันได้
หางวดตีตี
มึงก็เทียนว่าเลข
ตีบ่ท่าน
แม่น
ตีชนะนอกสามเทียมาชนะคะแนนสองมาเฮ็ดจังไดเอามันก็ทำ
เนาะต้อง ต้องนอกก่อนสามเทียนเนาะปูเนาะอย่าให้ลอยนวล
เออนอกได้สามเทียมา
เออ
ชนะคะแนนสองมามันก็เป็นตอน
โอ้
เออ
เป็นตะได้ไฟแดงอีหลีนะนั่งเจ็บเอาดีๆ
เออ มา
เออ
นะ
มาหาเฮงกับบ่เบิ่งน้ำเจี๊ยบเด้มื้อวานนี่เจี๊ยบก็
บอก FC
เออ
บอก FC จับมันมัน
เห็นลงคลิปปูแล้ว เจี๊ยบลงคลิปปูเดี๋ยวเจี๊ยบก็เลยเอาลงจักหน่อยกันนะน้ำปู
อาทิตย์ อ่าอาทิตย์หนึ่งได้สามงวดพุ่นไหม
อ่า
อื
ได้
แม่น
ม
สามเที่ยวพุ่นไหม
ปู เอามี
เที่ยวไปไว้ใช้เงิน
โอ้
แก้ความลับแม่น้ำโขงมาหลดแก้เงินเล่าวแก้ความน้ำโขงมาเลยเฮา
เออ โอ้
เล่าว
อาทิตย์หนึ่งมีสามเที่ย
เออมีสามมื้อ
พี่น้อง
สามเที่ยว
เจี๊ยบก็ว่าจะรู้น้ำปูได้นี่
อืม
แนวทางต่างประเทศนี่เจี๊ยบก็บ่ได้เมืองเนาะแต่ว่า
อ่า
อืม
ของปูนี่ต่ำเลยเข้าไปบาทแรกนะลงตารางเนาะหมู่บ้านนี่เนาะสองหากับสอง
อืม
มันก็
สามซ้ำนั่นเด้
เอ่อคือคือว่ามันสิปังๆคือเก่ามันนั่นล่ะ
เออ
มัน
โอ้สาธุเนาะค่ะปู
มันเฮ็ดอ่าคันบ่ปังปูก็ก็บ่ปังคือกันน่ะปูก็หงายกันปูก็สิเริ่มเข้าไปตีคือกันนี่เลยอ่าบ่แม่นปล่อยให้ท่าน
อืม เออ
ลูกบ่แม่นให้ปล่อยตั้งแต่อัน
อ่า
อัน FC กับแอดมินตีนี่ปู่ก็สิเขาตีคือกันนะบอกลูก
เออ
บุกทันมาปู
บอกบอกลูกสาวแล้วมื้อเอื้อนเขามาบอกลูกสาวมื้อเอื้อนหาครูเปรียบให้แล้วลูกสาวว่าสิเขามาอยู่มื้อ
เออ เออ หากูเปรียบได้นะ
หาครูเปรียบให้พ่อแน่บอกบอกลูกสาวแล้ว
โอ
ลูกสาวว่าเลิกคันเลิกโรงเรียนเลิกเรียนแล้วสิเขามาว่าซั่นลูกสาวว่า
้ ครับครับผม
อืมจะว่าแม่นไผอีหลีเลย
ลูกสาวมัน มันหา มันหาครูให้ได้อยู่ลูกสาวว่า
อ
อื
หนู
ืม
ม
หาให้ได้อยู่พ่อว่าซั่นคันพ่อสิตีก็ตีว่าซั่น ขึ้นตีแล้วเจี๊ยบบัดนี่
ค่ะ
เออ
ค่ะปูสาธุค่ะปู
บ่บ่ปล่อยให้แต่แอดมินกับ FC ตีหรอก
เออ
ปู่ก็สิตีคือกัน
เอาถือถือว่า
เอาให้มุนเอเล่กันเลยงั้น
ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
แม่นค่ะปู
ปูให้มาตรงๆ
เดี๋ยวว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับผม
อืมเทียบกับเอาแต่สองหากับสอง
ฮะ
อืม
สามเนาะ
ฮะเออถ้าเขารอบๆเดียวคันเขาสุรอบสุรอบกับปีหนึ่งเขาก็ได้ไฟแดงพละขั้นละขั้นที่ว่ากันแล้วล่ะเด้อ
โอ
โอ้สาธุ
้
เออได้คนละขั้นละงานทั้ง
สาธุค่ะปู ค่ะ
เออ
FC จักมันจักมันรถผู้ใดล่ะสิจอดสุมสิมาจอดเฮี้ยงกันใส่ได้เหี้ยนี่เอามาเอาเลขอันเอามาเอาเหล้า
เออ เออ เออ
เอาไว้ทำนี้แล้วเนาะ
เออ เอาครับผมครับผม
ค่ะปู
เมื่ออนกับหูจักกันรับสะสามทุ่มสองทุ่มครึ่งโทรมาด่วนๆแล้วเด้อเฮ้กันมาเลย
อ่า โ
โอ้
ผู้เฮ้
ย
สาธุสาธุ
มาเลย
ครับผมครับผม
ค่ะปู
เออ
อ๋อ
เอาทำนี่ละให้เฮง
เอา
ค่ะ
ปังๆกันหมดสุกูทุกคนได้ FC ก็ได้
ครับผม
ค่ะปู
ทั้งเจี๊ยบก็ได้หมาเฮงก็ได้มีแตะตกตะลาบกันเด้อมืออื่น
ครับ ครับผมครับผม
สาธุสาธุสาธุค่ะปู
เอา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 ทำนี่ละ
เอาครับผม ครับผม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อาจจะเริ่มจะเริ่ม
เอา ครับผม
อ่า
โอ้พี่น้องเอ้ยปูว่าเอาให้ได้ป้ายแดง
อืม
เนาะตีเลย เพราะว่าถือว่าประสบความสำเร็จให้มาบ่ปูปูเพิ่นเพึ่งเคยเฮ็ดเพิ่นลองเฮ็ดเบิ่ง
อืม แม่น อืมแอดก็ยังบ่ทันได้นั่นคือกัน
อ่าแอดแอดมินก็ได้มาเพราะว่าปูว่าเพิ่นเพิ่นอยากให้
อืม เพิ่นอยากให้
อ่าก็เลยว่าลองก็น่าว่าซั่นดอกเนาะพี่น้องเด้อ
แม่น
ก็เรียกปูอ่า
ก็มีอีหลีในคลิปช่องเจี๊ยบ165 Channel ไปฟังมึงแนวทาง
ครับผม เพิ่นให้อีหลีเข้าอีหลีครับ
แนวทางเอ่อลาว
อาทิตย์หนึ่งมีสามเที่ย
อืม
เรียกหน่อยชุดพร้อมพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นจัดชุดมาให้เน้นให้พร้อมแตกสามตัวก็เคยแตก
อืม
เนาะพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้
แต่ว่าแต่ว่าปูเน้นอัน807
ครับผม
หางเดียว
อ่าพิจารณาเบิ่งครับผม
ค่ะ
วงกลมเอ่อหรือว่าขีดเส้นใต้ให้พร้อมตัวเน้น
อืม
อ่างวดสองหางวดวางวันพุธว่าหันกันเพิ่นให้สองหาเลย
อืม ให้สองห้ากับมาให้วิ่งห้ารองสองรูดห้างวด
อ่า ครับผม
มันวันพุธที่ผ่านมา
ครับ
เขาเต็มเต็มๆเลยไม่ได้กลับ
ครับผมเขาเต็มๆเลยพี่น้อง
มาลัง
เอาฝากไว้ครับผมสำหรับแนวทางเล่าครับผมเนาะ
อุ้ย แต่ว่าหานี่แตกทั้งบนล่างนี่มาเมื่อวานมาหาเองเพราะว่าบนมันเจ็ดห้าไง
ครับผม อ่า
แสดงว่าโอ้วิ่งห้า
ถือว่าบ่พลาดครับผมเนาะ
เนาะ
ตามนั้นพี่น้อง
ค่ะ
อย่าลืมแอดมินเขียนสิลงให้เพราะว่าส่วนส่วนมากก็จะบ่ค่อยได้ลงครับผมเนาะ
แม่นไปเห็นปูก็เลยโอ้ปูกับเพิ่นอยากให้แนวทางเนาะ
ก็อืม ปูอยาก ให้ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาฝากไว้สำหรับแนวทางเล่าวครับผมเนาะ
แม่นมื้ออื่น
ครับผม วันศุกร์ครับ
สองทุ่มเฮแข่งกันรถปัว
อ่า เออผู้เอาให้ได้ป้ายแดงเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
มันจะย่ำมันย่ำอีกแล้ว
ครับผม เอาตามนั้นพี่น้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับทางช่องนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ